สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับก็คืนนี้ครับก็จะมี spoil นะครับของ N1 นะครับในเรื่องของการทำ UTOTS นี่ครับนะใน Collection TOTS ตรงนี้ครับก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น spoil นะครับก่อนที่จะคืนนี้จะมีการ เขาเรียกว่าการทำนะครับนักเตะ UTOTS เข้ามานี่ครับนะเดี๋ยว N1 จะมา spoil ช่วงประมาณสักตีหนึ่งนะครับแล้วก็ตีสองก็จะเป็นกิจกรรมนั่นเองครับก็มีเวลาในการเตรียมความพร้อมไม่นานนะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีคลิป special ของพี่ออกมาก่อนนั่นเองครับ นะเดี๋ยวก็ต้องอธิบายนิดนึงนะครับนะในส่วนของ UTOTS สิไม่ใช่ TS ไม่ใช่เหรอ UTOTS ไม่ใช่เหรอนักเตะ UTOTY เอ๊ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ต้องเป็นนักเตะ UTOTS ไม่ใช่เหรอ113ถึง115ไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะยังไงวะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะในส่วนของอะไรนะครับ ในการทำตัว ulti นะคือจำเป็นต้องมีตัว ulti นะครับ1จำเป็นต้องมีตัวที่จะทำตัว ulti นะอย่างสมมุติว่าฮาแลนด์นะครับถ้าจะทำฮาแลนด์นะมันก็ควรจะต้องมีฮาแลนด์112 1ตัวในเวอร์ชันนี้นะครับนะทีนี้เนี่ย ก็จะมีสายฟรีเนาะที่อาจจะได้นะครับใน113อาจจะได้ฟรีๆก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้นี่113ถึง115นะครับดังนั้นเนี่ย EA ไม่ค่อยจะใจร้ายนะครับในส่วนของสายฟรีเนี่ยได้ตัว ulti แน่นอนนะแต่แค่อาจจะได้แค่ตัวเดียวประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้นะครับในส่วนของเวอร์ชันนะครับก็จำเป็นต้องมีนะครับใครที่อยากจะทำฮาแลนด์หรือว่าใครที่อยากจะทำตัว ulti นะตัวนี้จำเป็นจะต้องมี1ตัวนะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ยากหรอกเดาไม่ยากเพราะว่าเขาเขียนไว้1ตัวนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงพวกนี้ครับเนี่ยตัว TOTS 109 110ถึง112เนี่ยกี่ตัว แล้วก็ตัว106ถึง110เนี่ยกี่ตัวนะครับและจะเป็นจำเป็นจะต้องเป็นนักเตะประเภทไหนประมาณไหน ต้องมีเขาเรียกว่า fix ไว้ว่าเฉพาะเป็นแบบ ลีกนั้นลีกนี้ประเทศนั้นประเทศนี้ซึ่งตรงนี้มันตอบไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้เดี๋ยวแอนวันก็จะมา spoil ให้นี่ครับในส่วนของพี่ก็ประมาณนี้แหละก็คือแบบ ตรงนี้อาจจะต้องเผื่อ เขาเรียกว่าเผื่อเงินไว้นิดนึงนะในการที่จะ ซื้ออะไรนะครับในการทำนั่นเองครับใครที่จะทำตัว ulti นะแต่ทีนี้เนี่ยนักเตะ ulti เนี่ยมันก็พอมาคืนนี้นะครับมันก็จะอยู่ยาวๆไปจน จนจบกิจกรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รีบร้อนอะไรนะ ตรงนี้ก็อาจจะไปซื้อในช่วงท้ายกิจกรรมก็ได้นะรอคนแบบแลกเสร็จสรรพเรียบร้อยอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้ออะไรกันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าใครไม่เป็นสายแบบเร่งรีบอะไรนะ ถ้าใครแบบไม่ได้คิดจะเป็นไม่ได้คิดจะรีวิวอะไรพวกนี้ครับ ถ้าไม่รีบร้อนอะไรเดี๋ยวไปดูกันอีกที เพราะช่วงแรกๆเนี่ยราคาน่าจะแพงนะครับนะในส่วนของอะไหล่นะครับ ทีนี้แต้ม UTOTS ตรงนี้ครับพี่ก็คิดว่าน่าจะมีแจกในตรงภารกิจแหละนะ ตรงภารกิจประจำวันตรงพวกนี้นะครับนะตรงพวกเนี้ยอาจจะมีแจกให้นะแต่ทีนี้เนี่ย ตามที่บอกไปก็คือสายฟรีอาจจะได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ สายเติมสายพาร์ทอะไรพวกนี้อาจจะได้มาเพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ตัว 115 อาจจะมีแพ็ค เพิ่มซื้อให้เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสายเติมสายพาร์ทเนี่ย ไม่ซีเรียสหรอก ว่าจะได้ไม่ครบนะ สามารถเติมได้อยู่แล้ว <laughs> นะตรงนี้ก็ไม่ซีเรียสครับ แต่ว่าสายฟรีคิดว่าน่าจะได้ตัว 113 สักตัวหนึ่งนะนี่ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู 109 กับ 106ไม่ใช่สิ106 ถึง 112 กันนะครับ ว่าราคามันจะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นั่นครับนะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันที่ในตลาดนี่ครับ มาทีนี้ 106 ก่อน 106 เป็นไงบ้างนะครับ 106 รู้สึกว่าราคาจะอยู่ต่ำสุดที่ 1.3 ล้านนะ ราคาต่ำสุดนะ แต่ตอนณปัจจุบันครับก็เนี่ยเอ้ย 1.3 หรือว่า 2.6 เดี๋ยวนะ 2.26 เอ้ย 1.3 จริง ๆ ด้วยอ่ะตอนนี้ราคาก็มาเขาเรียกว่าครึ่งหนึ่งนะ 1.3 ราคาเต็มที่ก็ 2.6 ใช่ไหมถ้าราคาไปแบบอีกเท่าหนึ่งอีก เป็น 200%อ่ะโอเค106 ก็ประมาณนี้ครับ106ประมาณนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณสัก 2 ล้านต้นๆนะ ไม่มีตัวไหนถูกกว่า 2 ล้านแล้วนะครับ ดังนั้นนี่ก็อะไรก็คงจะประมาณนี้บางตัวโอ้โห ทำไมดูอ่านแพงกว่าเพื่อนเนี่ย3ล้านอ่ะโดยส่วนใหญ่นะครับอะไร106ก็จะอยู่ที่ 2 ล้านต้นๆนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดู107กันต่อดิ107 107ตัวไหนที่เข้ามานานๆนะเนี่ยตัวนี้เข้ามานานละ อ่ะ107เคย เอ๊ยยังไง เดี๋ยวนะขอดูนิดนึงตัวนี้อาจจะดูยากนิด ตัวไหนที่เข้ามานานๆแล้วนะ ตัวนี้ปะคิวมันโดคิวมันโดปะ คิวมันโดก็เพิ่งเข้ามานะ107คือจะดูว่า107มันราคาต่ำสุดตรงไหนนะฮะประมาณ 2.2 ล้านนะ 2.2 ล้านอ่ะราคาก็เริ่มขยับแล้วนะครับ คือ 2.2 ล้านนี่ตอนนี้น่าจะหาไม่น่าจะหาได้แล้วนะเดี๋ยวทำแบบนี้แล้วกัน จากน้อยไปมากอ่ะประมาณนี้ครับ โดยเฉลี่ยนะครับตัว 107 ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2.6 ล้านนะ ราคาต่ำสุด หรือว่าราคาเพดานขั้นต่ำสุด2.3 ล้านดังนั้นเนี่ยมันขึ้นมา 300,000 ก็ไม่น่าจะแพงมากอ่ะแต่ก็ไม่แน่หรอกหลัง spoil อาจจะแบบแดงทุกตัวก็ได้นะครับน่าจะณปัจจุบันนี้มันมีแบบฟ้าแดงๆอะไรพวกนี้นะครับอ่ะ108ซิ108เป็นไงบ้าง108อะไร108ครับ ตัวไหนที่เข้ามานานๆน่าจะเป็นอุตาวิโอนะน่าจะเข้ามานานอ่ะใช่ไหม 108นี่มัน7ล้านเลยเหรอใช่เหรอ เอาเป็น108 108นี่มีตัวม้านี่น่าจะเข้ามานานสุด ประมาณ 5.8 ล้านนะครับต่ำสุดคือ 5.8 ล้านอันนี้ตัว108นะซึ่งปัจจุบันนะก็อยู่ที่ประมาณ8ล้านนี่ขึ้นมาประมาณสักเท่าไหร่นะ ขึ้นมา ประมาณสัก3ล้านนะจาก5ล้านขึ้นมา8ล้านนะ ก็เขาเรียกว่าเป็นราคามาตรฐานณปัจจุบันแล้วกันครับ เนาะ <laughs> ก็มีการแบบว่าซื้อตุนไว้อะไรพวกนี้กันเยอะอยู่เหมือนกันครับในตัว108นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ109กันบ้างครับ109 109ตัวไหนที่แบบเข้ามานานๆน่าจะเป็นไม่ใช่สิโมราต้าเข้ามานานละ 6.8 109เคยลงไปที่ต่ำสุด 6.8 นะครับ 6.8 ณปัจจุบันเท่าไหร่นะต่ำสุด11 ล้าน ก็ประมาณนี้ครับสามารถที่จะหาซื้อกันได้บ้างนะครับก่อนที่จะมี spoil เข้ามานี่ครับนะ แอนเดรเท่าไหร่ 11.6 อ๋อโอเค ประมาณนี้110 110สิ110 110ตัวไหนที่เข้ามานานๆนะ110 110เข้านานๆเข้านานๆ มีไม่ใช่โบเด้ ชาก้านี่110ชาก้าเนาะ น่าจะเข้ามานานละประมาณ30 110 34 ล้านครับต่ำสุด34 ล้าน เอ๊ะใช่เหรอเบเนเซอร์เท่าไหร่ ประมาณ29จุด ประมาณ29เนาะประมาณนี้ครับคือต่ำสุดแล้วนะครับณปัจจุบันก็อยู่ที่40 44 ล้านอันนี้คือเป็นแบบราคามาตรฐานในตัว110นะ ก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะไม่รู้ใช้กี่ตัวเหมือนกันนะอันนี้คือแบบมาเดินสำรวจตลาดดูว่าเอ้ย อะไรณปัจจุบันนี่มันเท่าไหร่นะมันต้องใช้กี่ตัวนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันอีกทีหนึ่ง111 111ก็ตามที่เรารู้ๆกันเนาะ 29.7 ล้านนะอย่างเช่นดีแคนไลท์อะไรพวกนี้ที่เข้ามาเริ่มต้นนะเนี่ย 29.7 ล้านฮะณปัจจุบันก็ประมาณเกือบๆ40 ล้านนะครับ นะก็ตามที่บอกไปก็คือ จำเป็นจะต้องใช้อะไรทีนี้เนี่ยอะไรใน106ถึง111เนี่ย มันจะใช้กี่ตัวนะครับ มันก็จะมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะเอ้ยใช้เท่าไหร่ใช้กี่ตัวอะไรพวกนี้คุ้มหรือไม่คุ้มในการแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับนะซึ่งพี่กะคร่าวๆนะในเรื่องของอะไรงบประมาณของนักเตะที่จะทำตัว ถ้าเป็น115นะพี่ว่าน่าจะประมาณสัก200 ล้านนะ ตัว114ก็อาจจะลดหลั่นลงมานะครับ113ก็อาจจะลดหลั่นลงมานะครับในเรื่องของอะไรนะครับนะที่คือพูดง่ายๆว่าอะไรเนี่ยใช้จำนวนไม่เท่ากันแน่นอนระหว่าง113 114 115นะครับดังนั้นก็ตุนเงินไว้หน่อยแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากจะทำตัวอันตินะครับ UTOTS นะจริงๆ <laughs> อันนี้ได้พิมพ์ผิดนะครับนะ เนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับนะสุดท้ายแล้วนะครับก็ยังแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ว่าขายได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้ก็ ขอไม่ออกความเห็นแล้วกันนะ ขอไม่ออกความเห็นแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอดู spoil ของแอนวันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะขายได้หรือไม่ได้นะ ขอไม่ฟันธงแล้วกันนะครับเรื่องนี้นะ เนาะคืนนี้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สายเก็งกำไรนะครับ หรือว่า ใครที่อยากจะทำตัว ulti นะครับก็ต้องเตรียมเงินให้พร้อมนะครับ เพื่อที่จะช้อนตัวนักเตะนะครับ แล้วก็พอกิจกรรมอัปเดตนะครับ หลังตี 2เนี่ยมันจะเป็นให้แลกเลยนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ในช่วงระหว่างที่รอแอนวัน spoil เสร็จปุ๊บนะครับ ฟังเสร็จซื้อทันที <laughs> เพื่อที่ได้ของราคาถูกสุดนะครับ ในส่วนของอะไรนะครับ ราคาถูกสุดแล้วก็ตรงแม่นยำถูกสุดนะครับนะประมาณนี้แล้วกันครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ